คุณที่เข้ามาชมคลิปนี้แสดงว่าคุณกับหมอดาวมีบุญวาสนาร่วมกันนะคะ คุณกำลังจะดวงเปิดแล้วนะคะ ดวงคุณกำลังจะเฮง ดวงคุณกำลังจะปังนะคะ เห็นปุ๊บรวยปั๊บ เห็นปุ๊บรวยปั๊บนะคะ พี่หมอจะทำการเสี่ยงทายไพ่นะ ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยนะคะ หลังจากที่คุณเห็นคลิปแล้วเนี่ยจะมีเรื่องดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ พี่หมอจะเสี่ยงทายไพ่สามใบนะคะ เรามาดูสิคะว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณ โอ้ยใบแรกนะคะ ใบแรกคือไพ่โป๊ปนะนะคะ ไพ่พระไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณขอพรไว้ใช่ไหมนะคะ คุณขอพร ไม่ว่าจะเป็นองค์พระพิฆเนศนะคะ องค์ท้าวเวสสุวรรณ หรือองค์สายพระครูบาอาจารย์นะคะ เทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ ท่านจะช่วยเหลือคุณนะคะ ท่านรับพร ท่านรับคำขอจากคุณ ท่านจะให้พรคุณนะคะ คุณจะสมหวัง คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณขอ ในสิ่งที่คุณบนบานศาลกล่าว อ่า เดี๋ยวเรามาดูใบต่อไปนะคะ ใบต่อ โอ้โห สิบเหรียญนะคะ คุณกำลังดวงดี มีโชคลาภ มีโอกาสหยิบจับเงินก้อนใหญ่นะคะ สิบเหรียญเนี่ย เลขบ้านนะคะ เลขบ้านนะคะ หรือซื้อง่ายขายคล่องนะคะ มีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองในช่วงนี้นะคะ ในขออนุญาตใบต่อไปค่ะ ใบต่อไป หนึ่งเหรียญนะคะ ดวงดีมีโชคมีลาภหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ช่วงนี้ค้าขายอะไรก็เฮงก็ปังก็ดีไปหมดนะคะ มีโอกาสถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆนะคะ มีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้านนะคะ บุญพาวาสนาส่งบารมีนะคะ ยิ่งคุณเสริมดวงด้วยการไปทำบุญนะคะ ไพ่พระเนี่ยทำบุญทำทานนะคะ ถวายสังฆทาน ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เลขธูปนะคะ เลขธูป เลขปลายประทัด เลขเซยมซีนะคะ จะให้โชคให้รางวัลกับคุณนะคะ คนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ที่เห็นคลิปนี้นะคะ คุณจะมีเงินทองไหลมาเทมานะคะ มีเงินทองไม่ขาดมือ มีโชคลาภวาสนาที่ดี มั่งคั่งและร่ำรวยนะคะ ถ้าคุณคิดว่าดวงนี้เป็นดวงของคุณพิมพ์น้อมรับคำทำนาย แล้วอย่าลืมกดติดตามหมอดาวนะคะ ช่อง The Star เก้าห้าสี่ นะคะ แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อที่จะเรียกพลังงานความร่ำรวยมั่งคั่งมาสู่คุณ สวัสดีค่ะ